สวัสดีครับ ผมนายอามีนเปาะมะนะครับ เป็นตัวแทนของกลุ่มนะครับ ในกลุ่มมีทั้งหมด 3 คนนะครับ ก็คือ 1 นายอามีนเปาะมะ 2 นายอัดนัน มะแอ 3 นายนาบินเดเรนะครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลนะครับ ว่าทำไมถึงเป็นการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเกษตรนะครับ นั่นก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของเรานะครับ มองไปทางไหนก็คือจะเห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเป็นเกษตรกรมากมายหลายคนนะครับ เนื่องจากหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตยากนะครับก็คือการใช้การจินตนาการเอานะครับ ว่าจะสร้างตารางอะไรบ้าง แล้วในตารางนั้นมันจะมี attribute อะไรบ้าง ตอนแรกว่าจะเก็บข้อมูลการซื้อสินค้าการเช่าซื้อหรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าอาจารย์ไม่อนุญาตก็เลยต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ ก็คือการหันมาใช้ระบบเกษตรกรแทนครับ งั้นเราก็ไปชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมก็จะมานำเสนอการเก็บข้อมูล ของเกษตรกรนะครับ ซึ่งเราทำใน Microsoft Access นะครับ ส่วนนี้ก็คือที่เราเห็นเนี่ยก็คือตารางความสัมพันธ์นะครับ โดยตารางของเราก็จะมีทั้งหมด 13 ตารางนะครับ เช่น ตารางฟาร์มก็จะมีชื่อฟาร์ม ฟาร์ม รหัสฟาร์ม ส่วนความสัมพันธ์นะครับ ก็คือเส้นตรงนี้ครับ เส้นตรงที่เมาส์ชี้อยู่ ส่วนตารางที่เป็น many to many นะครับ สมมุติว่าเช่น farmer กับ equipment ก็คือเกษตรกรกับอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบ many to many นะครับ ก็เลยต้องสร้างความสัมพันธ์ที่เป็น composite entity ก็คือการใช้ครับเป็นตารางใหม่ เป็นตัวคั่นกลางแปลง many to many เป็น one to many นะครับ เพื่อเชื่อมโยง 2 ตารางเข้าด้วยกันไม่งั้น คีย์หลักมันจะซ้ำกันนะครับ ถ้าเป็น many to many ครับต่อไปเราก็มาดูหน้าตาของการออกแบบฟอร์มของเรานะครับ มันจะมี ทั้งหมด 4 ข้อมูลครับ ก็คือรหัสแปลง รหัสของผักครับ แล้วก็วันเก็บเกี่ยว จำนวนที่แปลงรองรับครับ ส่วนรหัสแปลงกับรหัสของผักนี้ก็คือเป็นคีย์หลักร่วมกันครับ ส่วนอันด้านล่างนี่ก็คือเป็นปุ่มไอคอนควบคุมทิศทางต่างๆนะครับ ปุ่มแรกก็คือปุ่มไปหน้าแรกสุดเลยครับ ก็คือ ถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะไปที่หน้าแรกสุดของข้อมูลเลยครับ ส่วนอันที่2ก็คือไปหน้าก่อนหน้านะครับ อันที่3คือไปหน้าถัดไป ส่วนอันที่4นี่ก็คือไปหน้าหลังสุดเลยครับ อันที่5ก็คือปุ่มค้นหาข้อมูลนะครับ เราจะใช้ค้นหาข้อมูล จะใช้คีย์หลักในการค้นหาข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ตัวอย่างเช่น เรากดปุ๊บ เราก็ใส่คีย์หลักที่เราต้องการให้มันแสดงออกมาครับ เช่น3นี่ครับ มันก็จะมาเป็นหมายเลข3ครับ หมายเลข3ก็คือ แปลงที่3 แล้วก็ผักที่ปลูกก็คือคะน้า ปลูกวันที่4เดือน9 2566นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือไปเป็นปุ่มเพิ่มข้อมูลใหม่ครับ ก็คือเพิ่มข้อมูลใหม่ไปเลยครับ ส่วนอันที่5ก็คือลบข้อมูลที่หน้าที่เราเปิดอยู่ครับ ส่วนปุ่มสุดท้ายตรงนี้ก็คือปุ่มปิด ก็คือปิดฟอร์มตรงนี้ไปเลยครับ ครับ ต่อไปเราก็มาดู ตารางรายงานนะครับว่าเราใช้อะไรแสดงบ้าง ก็คือในคอลัมน์แรกก็คือรหัสแปลงครับมันก็จะแสดงรหัสของแปลงที่อยู่ในข้อมูลที่เราใส่เข้าไปครับ ว่าแปลงที่หนึ่งนี่มีการเลี้ยงสัตว์อะไรบ้าง แล้วก็วันที่เลี้ยงเป็นประเภทสัตว์ชนิดไหน แล้วก็จำนวนที่รองรับของสัตว์นะครับ ครับต่อมาเราก็มาดูการสร้าง query นะครับ query ที่เราสร้างก็คือจะมีชื่อสัตว์จากตารางสัตว์แล้วก็มีรหัสแปลงจากตารางแปลงนะครับ ก็มีชื่อแปลงมีชื่อเกษตรกรจากตารางเกษตรกรนะครับ query เอาไว้แสดงข้อมูลนะครับ ว่าสัตว์ตัวนี้อยู่ในแปลงไหนแปลงที่หนึ่งก็คือ คนที่เลี้ยงก็คือนายอับดุลเลาะห์ดามายะนะครับ แล้วก็ใช้อาหารสัตว์ก็คือ อาหารสัตว์ชนิดที่3เป็นอาหารเม็ดไก่ครับ อยู่ในฟาร์มที่6ก็คือยะลาฟาร์มครับ ครับกลุ่มเราก็จะนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นักเนื่องจาก อุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับ ที่โรงเรียนก็คอมพิวเตอร์บางเครื่องมี Access บางเครื่องก็ไม่มีครับจำเป็นต้องอาศัย ดูเพื่อนทำเอานะครับ ครับขอบคุณครับ